อ้าวไม่ห่อกระดาษอะไรมาเยอะแยะเลย
ก็เอากระดาษมาทำเล่มประเมินไงคะ
ฮะ ประเมินเหรอ
พี่โสทำอะไรอยู่อ่ะ พี่กำลังเย็บเล่มประเมินค่ะปอย
เจมส์ทำเล่มประเมินเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะใช้กระดาษไปเยอะมากหมดเกือบตั้ง2 รีมเปลืองสุด
โอ้ยพี่ต้องมาเบิกกระดาษเพิ่มเลยนะเนี่ย ไม่พอเลย
ๆเยอะมาก
เดี๋ยวพี่ไปทำต่อก่อนนะ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตค่ะ พอขาเล่มประเมินค่ะ ยังไม่หมดอีกนะคะโอ้ยเหนื่อยจัง
โอ้เยอะมากเลย ไม่ได้แล้วแบบนี้เราต้องหาวิธีการที่จะมาแก้ปัญหาพวกนี้แล้วนะเยี่ยงนะ
โอเคค่ะ
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู จึงได้พัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยใช้เทคโนโลยีผ่านแพลตฟอร์ม Electronic Performance Appraisal EPA เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการประเมินผลการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็วมากยิ่งขึ้น หากมีระบบการประเมินโดยใช้เทคโนโลยีผ่านแพลตฟอร์มนี้ จะทำให้ลดการใช้กระดาษ ผู้ประเมินสามารถประเมินแบบออนไลน์ได้ทุกที่ ทุกเวลา ซึ่งทำให้มีความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น
น้องหมิวครับ หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้เป็นเว็บประเมินแบบออนไลน์ครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกแรกนะคะ ประหยัดกระดาษค่ะ แล้วก็เราสามารถทำที่ไหนก็ได้ สามารถทำที่บ้านหรือว่าที่ทำงานหรือว่าสะดวกที่ร้านกาแฟอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถแก้ไขออนไลน์ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังทำสามารถดูได้เลยค่ะ
ท่านรองครับ ในฐานะที่ท่านรองเป็นคณะกรรมการการประเมิน รู้สึกยังไงครับ กับการได้ใช้เว็บประเมิน ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของการประเมินเรื่องค่าตอบแทน แล้วก็เรื่องเงินเดือนของข้าราชการนะครับทำให้ผู้ประเมินมีความ สะดวกสบายนะครับในการประเมินสามารถประเมินได้ ทุกที่นะครับทุกเวลา อำนวยความสะดวกนะครับทั้งในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราก็ได้นะครับ สร้าง เป็นการประหยัด เวลาของทั้งผู้ประเมินแล้วก็ผู้รับการประเมินด้วยนะครับประหยัดในเรื่องของกระดาษด้วยนะครับ
พอครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่พัฒนาแพลตฟอร์มการประเมินออนไลน์ครับ
หลังจากที่เรามีการพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้น ก็ทำให้มีความสะดวกสบาย ทั้งในส่วนของผู้ ประเมินและก็ผู้รับการประเมิน ผู้ประเมินเองก็สามารถประเมินได้ทุกที่ทุกเวลา มีความสะดวก นะครับ
แล้วตอนนี้ผอทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็กำลังประเมินคุณครู ประเมินผลการปฏิบัติงานของคุณครูผ่านโทรศัพท์มือถือ นะครับ ก็ ทำให้มีความรู้สึกว่ามันมีความสะดวกสบาย นะครับ